สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาต่อกัน จากตอนที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกัน ฝากกดเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากนะคะ ตอนที่แล้ว เราลาปลายขาเสร็จแล้ว พอเราลาปลายขาเสร็จแล้วทีนี้ ก็จะยังมีอีกขั้นตอนนะคะ ใส่ยางเอว วันนี้เราจะมาดูการใส่ยางเอวกันนะคะ เราจะใส่ยางเอวตรงนี้ นี่คือยางของเราที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็วาง วางตรงที่เราต่อยาง ให้มันตรงกับ ตะเข็บด้านหลังนะคะ พอเราวางเสร็จแล้ว เราก็มาเข้ายางกันดูนะคะ ดึงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะกัน เห็นกันไหมคะทุกคน พอเราดึงเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือกระเป๋าที่เราทำเสร็จแล้ว กระเป๋าแล้วก็มาขา แบบนี้ค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะ วางตัวกางเกงลง แล้วก็ จับตรงข้อต่อ ใส่กับ ตะเข็บชิ้นหลังนะคะ เราจะวางแบบนี้ วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้ ดึงให้ได้แบบนี้ เห็นไหมคะ จะได้เหมือนกัน ได้แบบนี้ จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะคะ จะได้ไม่งงกัน วางชิ้นหลัง แล้วก็เอายางที่เราต่อเสร็จแล้ว เอามาวางใส่กับชิ้นหลัง ตรงที่เป็นข้อต่อ แล้วเราก็วางใส่อย่างนี้ แล้วก็ดึง ดึงนิดนึงนะคะ จะได้ใส่ได้ ได้ไหมคะทุกคน ได้นะคะ พอเราใส่ยางเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ เราจะมาลายางเอวกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาดูว่า เข้าเสมอกันไหม สวยไหม เท่ากันไหม สองข้างหน้าหลัง พอเราเข้าเสร็จแล้ว เราจะไปลายางเอวกันนะคะ ขั้นตอนการลายางเอว เดี๋ยวเราไปดูกันตอนต่อไปนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ เข้าใจไหมคะ วิธีการเข้ายาง เข้าใจนะคะ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาลายางเอวกัน แบบนี้นะคะ ใครอยากรู้ว่าลายยังไง ทำยังไง กดติดตามไว้เลยนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ